นี่หน่อไผ่เปาะครับ ระหว่างกอแม่กับลูกเขาต่างกันเยอะไหมครับเนี่ยดูดิ หน่อเขาจะใหญ่เนาะดูนะครับเนี่ย ระหว่างกอแม่ทั้งหมดเนี่ยครับดูลักษณะหน่อเขานี่ก็ได้ครับเนี่ยที่เขามาดูใกล้ๆอย่างเงี้ยเนาะ หน่อมันจะใหญ่ไผ่เปาะนะครับ อันเดียวกินทั้งครอบครัวเลย นี่ครับผมหน่อไผ่เปาะ ไผ่เปาะแม่ตะวอกับเปาะช่อแฮมันจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเปาะไอเนี่ยเปาะไออะไรนะ ถ้าเป็นเปาะช่อแฮเนี่ยลำเขาไม่โตนะ ถ้าบางที่เขาเรียกว่าไผ่มังกรนะอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนาะ กับไผ่เนี่ย ว่าปีหนึ่งเนี่ยมันตัดได้อยู่หลายรอบ 7-8 รอบได้นะ อย่างกับตอนเนี้ยเราเอาไว้กอแม่ประมาณสัก11 ลำนะ11 ลำหน่อต่อรุ่นเนี่ยเขาก็จะให้มา11หน่อต่อครั้งนะขุดครั้งนี้เสร็จแล้วก็ออกมาอีกผมก็ขุดได้ครั้งละ10หน่อ11หน่อ10หน่อ11หน่ออยู่ที่เราจะเอาไว้กอแค่ไหนเนาะแต่ว่าหน่อเนี้ยลำเล็กอันเดียวเนี่ยเขาจะให้หน่อเราถึงประมาณ7 ถึง 8หน่อนะเดี๋ยวจะขุดให้พี่เขาดูเนาะเวลาขุดหน่อเนี่ยนะครับ เนี่ยกับหน่อไผ่เนี่ยเห็นไหม อย่างตอนนี้เราจะขุดเป็นรุ่นถ้ารุ่นเล็กๆอย่างนี้นะเราจะมันยังไม่ขุดนะเราจะขุดหน่อใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับผมในการที่ว่าเราเอามาขุดเพื่อขายหน่อเนาะโอเคนะครับกับไผ่เปาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของหน่อไผ่เปาะไผ่ที่ว่าพี่ๆเขาทำที่ว่าจะเอามาทำหน่อระหว่างทำไม้เลี้ยงละไม้ใช้ลำกับไม้กินหน่อนี่จะไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเป็นไม้ที่ว่าเราใช้หน่อเนี่ยปลูกเพื่อขายหน่ออย่างเงี้ยครับผมเนี่ย นั่นเนาะ เราต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยครับผมทำยังไงให้ได้ไร่หนึ่งประมาณ20 ตันอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือหน่ออันนี้เป็นลักษณะต้นของเขานะเนี่ยอันนี้กอแม่เขานะถ้าโตกว่านี้โป้งนะ ดูหน่อของเขาแล้วครับ นี่เราก็จะเริ่มตัดขายได้ละ อันนี้ ลำหนึ่งเนี่ยเขาจะให้หน่อต้อง6ลำกอแม่กอเดียวเลยนะเขาจะให้หน่อต้อง6หน่อถึง7หน่อเลยครับเนี่ยเราตัดได้6-7 ครั้งอย่างเงี้ยเนาะ ลำหางนี้ก็ประมาณเกือบโลเหมือนกันนะครับเนี่ย วิธีการที่ว่าจะให้มัน ที่ว่าเราจะให้เขา ขุดหน่อและหน่อสวยงามเนี่ยเราอย่าให้เขาโดนแสงครับ ถ้าเขาโดนแสงโดนอากาศแล้วโอ้จะลำบากครับผมหน่อเขาจะไม่สวยเราต้องถมไว้อย่างเงี้ยใช้ใบของเขานั่นแหละครับ คลุมไว้เนี่ยแล้วก็ตัดขายทุกวัน ประมาณนี้นะครับผมถ้าพี่ๆเขาจะ ทำหน่อเนาะทำยังไงให้ได้ไร่หนึ่งประมาณ20 ตันอย่างเงี้ย แล้วก็ทำกันตลอดอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเก็บตั้งแต่เดือนตุลามาแล้วพฤศจิกาตุลาเนาะ ก็เริ่มเก็บกันเก็บเกี่ยวกันมาครับผมเนาะ นี่หน่อไผ่เปาะ โอ้หางบันเริ่มเทิมเลยครับดูแม่เขานะครับ ดูแม่กับลูกเขาครับโอ้โหต่างกันเยอะเลย นี่ไผ่เปาะอันนี้เป็นเปาะช่อแฮเนาะ ไม่ใช่เปาะสารวินนะ แต่ต้นมันเหมือนกับไผ่มังกรเลยนะ หน่อดกหน่อเยอะครับ สายหน่อครับปลูกเพื่อขายหน่อไม่เหมาะกับการขายลำนะ ถ้าขายหน่ออย่างเดียวนี่โอเคได้เลยนะครับนี่ นี่อันนี้ก็ตัดหน่อได้แล้วครับเนี่ยจะตัดหน่อเนาะมาตัดหน่อเพื่อเอาไปต้มขาย หน่อพวกนี้เราจะแล้วแต่ลูกค้าชอบนะหน่อนี้เอาไปจิ้มน้ำพริกเอาไปทำเป็นเส้นอย่างเงี้ยเราจะต้องตัดความยาวประมาณ50 เซนขึ้นไปเนาะพี่ๆบางคนที่ว่าจะปลูกไผ่พวกขายหน่ออย่างเงี้ยนะเราต้องทำให้ออกนอกฤดูก็อย่างช่วงเนี้ย มันจะเป็นช่วงเดือนประมาณพฤษภาเมษาพฤษภาเนี่ยหน่อจะมีราคาอยู่เนาะกับช่วงเนี้ยหน่อจะขายได้กิโลหนึ่งประมาณ30 บาท40 บาทอย่างเงี้ยไร่หนึ่งนี่มันจะได้ประมาณสัก10 กว่าตันได้อยู่นะไผ่พวกไผ่ลวกไผ่เลี้ยงพวกนี้นะครับผม เราทำอาชีพการปลูกไผ่ขายหน่ออย่างเงี้ยถ้าเราขายกิโลได้เราขายได้กิโลละ30 บาท ไร่หนึ่งจะได้ประมาณ5 ตันถึง10 ตันได้ครับผม ก็ไร่หนึ่งก็ได้เยอะอยู่กับการที่ว่าเราต้องดูแลการปลูกไผ่ขายหน่อเนี่ยมันจะดูแลเยอะมากมันจะไม่เหมือนกับการที่ว่าเราปลูก ไผ่ขายลำนะถ้าเราปลูกไผ่ขายลำเนี่ยการดูแลมันจะน้อยเวลาไอ้การดูแลการให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างเงี้ยถ้าปลูกไผ่นี่ต้องคิดอย่างเดียวต้องมีแหล่งน้ำแล้วก็ดินดีพอสมควรถึงจะทำพวกไผ่ได้นะอันนี้จะเป็นสวนไผ่เลี้ยงทั้งหมดเลยนะครับนี่นะไผ่เลี้ยงเราปลูกเพื่อขายหน่อเพื่อต้มส่งให้กับแม่ค้าอย่างเงี้ยผมบางส่วนก็เป็นพวกไผ่ขายลำเดี๋ยวพาไปดูหลายๆที่นะครับผม
หน่อมันออกมาพร้อมกันเดี๋ยว บางคนมันฝั่งแล้ว นี่บ่หน่อจึกมันมาแยงหัวละมันออกมาหลายหน่อเนาะ บางทีน้อยเนี่ยเขากระโถมหัวอ่ะ ถ้าเขาก็จะแตงหมดอ่ะ
ระหว่างหน่อกับแม่พันธุ์เขาดูนะครับต่างกันเยอะเลยนะหน่อไผ่เปาะข้อดีมันเป็นอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ว่าโอ้คุณแม่ลูกดกครับ หน่อเริ่มเทิมเลย แต่ว่าต้นเขาอยู่นิดเดียว ใช้มีดแทงชืบไม่ใช่ไม่ต้องใช้เสียมนะครับ
แล้วแต่ถนัดเนาะเสียมก็ได้อะไรก็ได้
นี่เห็นไหมใช้มีดอิโต้แทงอันเดียวครับ หมดสวนเลย <laughs> นี่กอหนึ่งก็ได้ประมาณนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีพี่ๆเขามาเก็บกันเนาะเก็บกองไว้เดี๋ยวจะมีคนเก็บ ใส่กระสอบแล้วก็เอาไปต้มครับ